สวัสดีครับทุกคนหมอฤทธิ์นะครับ วันนี้ได้จะขอรับอาสาดูแลหัวใจของทุกคนเองครับ แต่เพิ่งเข้าใจผิดไปนะครับ คลิปนี้เนี่ยฤทธิ์จะพาทุกคนไปรู้จักกับการทำ CPR แบบ New Normal ครับ ทุกคนทุกเพศ ทุกวัย มีโอกาสเป็นโรคหัวใจโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ แต่มันคงดีไม่น้อยนะครับ ถ้าพวกเราทุกคนรู้จักการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน เพราะถ้าหากคุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่พบผู้ที่มีภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันแล้วก็ คุณอาจจะได้มีโอกาสในการช่วยชีวิตใครคนหนึ่ง หรือคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่สำคัญกับคุณก็ได้ ภายในช่วงเวลาอันน้อยนิด แต่มันมีค่ากับทุกชีวิตเลยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อเราพบคนสลบหรือเป็นลม เราต้องทดสอบก่อนว่าเขามีสติอยู่ไหม แต่ยุคนี้เป็นยุคของ New Normal ครับ ถ้าเราจะช่วยใคร เราก็อย่าลืมป้องกันตัวเองด้วยนะครับ ด้วยการสวมแมสปิดปากตลอดการทำ CPR หรือถ้ามีถุงมือก็ใส่ด้วยนะครับ และหากสงสัยว่าผู้ป่วยอาจติดเชื้อโควิด -19 ก็ควรใส่หน้ากากให้กับผู้ป่วยก่อนทำ CPR ถ้าไม่มีหน้ากากก็หาผ้าคลุมเพื่อป้องกันไม่ให้สารคัดหลั่งฟุ้งกระจายนะครับ เมื่อพร้อมแล้ว ขั้นแรกนะครับ เราต้องประเมินพื้นที่ก่อนว่าปลอดภัยหรือไม่ เช่น ถ้าผู้ป่วยอยู่กลางถนน เราต้องนำผู้ป่วยมาไว้ในพื้นที่ที่ปลอดภัย เมื่อแน่ใจว่าปลอดภัยแล้ว ค่อยเข้าไปตบแรงๆที่ไหล่ของผู้หมดสติ หรือเรียกดังๆว่ามีสติและมีการตอบสนองหรือไม่ ขั้นตอนที่ 2 เรียกหาความช่วยเหลือ 1669 จำเลขนี้ไว้ให้ดีนะครับ เป็นสายด่วนในการเรียกรถพยาบาลฉุกเฉินทุกจังหวัดครับ โดยบอกรายละเอียดผู้ป่วยจำนวนผู้ป่วย สถานที่เกิดเหตุ และเบอร์โทรติดต่อกลับ หรือเปิดลำโพงเพื่อปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ครับ ขั้นตอนที่ 3 จัดท่าให้พร้อมสำหรับการช่วยชีวิต โดยจัดท่าให้ผู้หมดสตินอนหงายบนพื้นราบ และต้องเป็นพื้นแข็งนะครับ จัดแขนให้อยู่ข้างลำตัวไม่บิดไปมาครับ ขั้นตอนที่ 4 หาตำแหน่งวางมือบนหน้าอกครับ ถ้าผู้ป่วยหมดสติ ไม่ตอบสนอง ไม่มีสัญญาณชีพ ให้วางส้นมือข้างหนึ่ง ไว้ที่ครึ่งล่างของกระดูกหน้าอก แล้วนำมืออีกข้างหนึ่ง วางทาบไปบนมือแรก จากนั้นทำการกดหน้าอกทันที แต่ระวังอย่ากดโดนกระดูกซี่โครงนะครับ เพราะอาจหักได้ ขั้นตอนที่ 5. กดหน้าอก 30 ครั้ง เรามีเป้าหมายให้ระบบไหลเวียนเลือดยังทำงาน ถึงแม้ว่าหัวใจจะหยุดเต้นก็ตามครับ โดยกดให้ยุบลงอย่างน้อย 2 นิ้ว จากนั้นกดแล้วปล่อย กดแล้วปล่อย ทำติดต่อกัน 30 ครั้ง ให้ได้ความถี่ 100 ถึง 120 ครั้งต่อนาทีครับ โดยนับ 1 และ 2 ถึง 30 และเป่าปาก 2 ครั้ง ถือเป็น 1 รอบ ทำทั้งหมด 5 รอบประมาณ 2 นาที นี่คือการทำ CPR แบบปกติครับ แต่วันนี้ริชจะมาแนะนำการทำ CPR แบบ New Normal ครับ ขั้นตอนที่ 6 เปิดทางเดินหายใจให้โล่งสำหรับการทำ CPR แบบ New Normal นี้นะครับ เราจะทำแบบ Hands Only CPR นั่นก็คือการช่วยโดยการกดหน้าอกเท่านั้น เพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสสารคัดหลั่ง จะไม่มีการเป่าปากนะครับ สำหรับผู้ที่หมดสติใหม่ๆ ระดับออกซิเจนในเลือดเขายังพอมีอยู่นะครับ เราสามารถช่วยเปิดทางเดินหายใจของเขาให้โล่งขึ้น ด้วยการกดหน้าผากลงเบาๆ และเชยคางขึ้นครับ ขั้นตอนที่ 7 กดหน้าอก 200 ครั้ง โดยทำอย่างต่อเนื่องประมาณ 2 นาที พร้อมประเมินอาการของผู้ป่วยด้วยการตบไหล่และเรียกเสียงดัง ๆ ครับ ถ้าไม่มีคนช่วยให้พักได้ไม่เกิน 10 วินาที จากนั้นให้ทำการกดหน้าอกต่อ จนกว่าผู้ป่วยจะมีความเคลื่อนไหว หรือไอ หรือมีผู้นำเครื่องช็อคไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติมาครับ อีกหนึ่งตัวช่วยสำคัญในการทำการกู้ชีพขั้นพื้นฐาน คือเครื่อง AED ครับ หรือเครื่องช็อคไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ เครื่องสามารถวินิจฉัยจังหวะของการเต้นของหัวใจ และให้การรักษาด้วยการช็อคไฟฟ้า เพื่อให้หัวใจกลับมาเต้นได้อีกครั้ง ใครที่ได้รับการฝึกก็สามารถใช้เครื่องนี้ได้ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในเครื่องจะออกคำสั่งให้เราเป็นผู้ปฏิบัติตามครับ เริ่มแรก ผู้ทำการช่วยเหลือจะต้องกดปุ่มเปิดเครื่อง AED และดึงแผ่นนำไฟฟ้าติดตามรูปที่แสดงครับ แผ่นแรกจะต้องนำไปติดที่หน้าอกตอนบน ใต้กระดูกไหปลาร้าด้านขวา และแผ่นที่ 2 จะต้องติดที่ใต้ราวนมซ้ายด้านข้างลำตัว และที่สำคัญคือจะต้องติดให้แนบสนิทกับหน้าอกของผู้ป่วยด้วยนะครับ จากนั้นเครื่อง AED จะทำการวิเคราะห์จังหวะการเต้นของหัวใจ
กำลังวิเคราะห์การเต้นของหัวใจ ห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วย
ซึ่ง ขณะนี้ ห้ามผู้ที่ช่วยเหลือสัมผัสตัวของผู้ป่วยเด็ดขาดเลยนะครับ เมื่อเครื่องวินิจฉัยเสร็จแล้ว จะขึ้นสัญญาณให้ทำการช็อคไฟฟ้า ให้ผู้ช่วยเหลือพูดดัง ๆ ว่า ผมถอย คุณถอย ทุกคนถอย แล้วกดปุ่มช็อค
กดปุ่มช็อคที่กระพริบเพื่อกระตุ้นหัวใจ
ตามสัญญาณที่ปรากฏอยู่บนตัวเครื่อง และสลับกับการทำ CPR แต่ถ้าเครื่อง AED ไม่สั่งให้ช็อค ให้เราทำ CPR อย่างต่อเนื่อง จนกว่าเจ้าหน้าที่กู้ชีพจะมาถึงนะครับ โดยการช่วยเหลือควรทำให้เร็วที่สุด จะช่วยเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตของผู้ป่วยฉุกเฉินได้มากขึ้นครับ เป็นยังไงบ้างครับ ทั้ง 7 ขั้นตอนไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้าเราทำอย่างถูกต้องและทันเวลา เราจะสามารถเซฟชีวิตคนสำคัญของใครอีกหลายคนได้อีกมากเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์กันเยอะๆ CPR แบบ New Normal ดูแลหัวใจไปกับหมอฤทธิ์ครับ เพราะหัวใจคือชีวิต สวัสดีครับ